สวัสดีครับพี่น้องครับผม ครับพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้ก็มาพบกับเก่ามาเชียร์น้ำเชียร์พารวยเด้อครับผมครับเอาคลิปนี้ ตำลาวรวมเซียนชุดที่สองครับผมครับ ชุดที่สองก็ถือว่าเด็ดเด้อครับผมครับหลังจากที่ นำเสนอชุดแรกไปแล้วครับพี่น้องเนาะกับเก็บเป็นข้อมูลไว้เด้อครับผมครับ ชุดที่สองครับ แอดหรือว่าอาจารย์นาคีโนครับพี่น้องเนาะครับ อาจารย์มะยมแดงครับผม อีกหลายๆเซียนครับพี่น้องถือว่าเป็นที่เด็ดในคลิปนี้เด้อครับผมครับ แต่ว่าครับผม ก็ยังจะเหลืออีกอยู่เด้อครับพี่น้องเนาะเพราะว่าเพิ่นจะมาช่วงบ่ายๆครับผมบ่ว่าจะเป็นแอดยืนแม่กทมสองครับผมครับรอก่อนเด้อครับพี่น้องครับ เอาคลิป ที่เด็ดนี่ไปเบิ่งก่อนครับพี่น้องเนาะครับมีหลายเซียนหลายสำนักเช่นเคยครับผมครับถ้าจะเอามาร่วมทีเดียวครับผมครับพี่น้องที่จะตาไล่แล้วก็ไปบ่ทันครับพี่น้องเนาะก็มาเชียร์ก็สิเว้าเล่งไปนํครับ แล้วก็ต้องรอครับผมอย่างเช่นแอดยืนหรือว่า แนวทางตัวเลขแม่กทมสองเพิ่นบ่ทันได้มาครับผมครับ เอาจังค่อยมาเบิ่ง อีก คลิปประมาณช่วงบ่ายเด้อครับพี่น้องเอา แนวทางตัวเลขตำเล่า หาร่วมเซียนในชุดนี้ไปเบิ่งก่อนครับพี่น้องเนาะว่าหันแอดนาคีโนกะเขาเทิงบนเทิงล่างครับผมครับแอดนาคีโน ศูนย์เจ็ดและศูนย์หนึ่งเต็มเต็มเลยครับผมเอา อีกหลายๆเซียนก็จะเผลอได้ครับพี่น้องครับผมเด็กมีเขามีหลุดครับพี่น้องเนาะตัวเด่นตัวชนกับพิจารณากันเบิ่งครับ เอา ก่อนที่จะไปรับชมรับฟังครับน้ำเชียร์พารวยก็ขอขอบพระคุณทุกๆเซียนทุกๆอาจารย์เด้อครับผมครับ ไปรับชมรับฟังตำเล่ารวมเซียนชุดที่สองกันเลยครับ ครับพี่น้องครับผม
ค่ะ
ตำเล่าอาจารย์แอดนาคิโนครับพี่น้องเนาะ
โอ้คนรอมาแล้วค่ะ
ครับ ศูนย์หนึ่งและศูนย์เจ็ดตรงๆเลยครับผม
ค่ะ
เกือบแตกสามตัว
งวดนี้มาไวมาก
ครับ
ค่ะ ขอบคุณอาจารย์ทุกท่านเด้อค่ะ
ครับ สองตัว บนล่างครับพี่น้องเนาะตัวเด่นของเพิ่นงวดนี้ห้ากันยายนสองกับสามเลยครับผม ว่างหันศูนย์กับหนึ่งครับผมกอดข้อกันนำวันนี้ก็มาสองตัวบนล่าง สองหนึ่งสามหนึ่ง สองสองสามสอง สองหกสามหกและเบิ้ลสามสาม ครับตัวเด่นเพิ่นก็จะเป็นสามหนึ่งกับสามสาม เม็ดเดียวครับพี่น้องเนาะครับหก สามหนึ่งครับผมหกสามหนึ่ง แอดนาคีโนครับ ว่าหันเต็มเต็มตรงตรง
ค่ะ
เอาต่อมาอาจารย์มะยมแดงครับผมว่างหันกะ
ค่ะ
เข้าที่หนึ่งได้ครับผม อาจารย์มะยมแดง งวดนี้แปดกับเก้าครับผมครับแปดกับเก้า ก็จะมีหกเก้าเจ็ดเก้าศูนย์เก้า แปดเจ็ดแปดเก้าแปดหกครับเน้นหกเก้าศูนย์เก้าและแปดเก้า สามตัวบนหกศูนย์เก้าเก้าแปดเก้าครับ สี่ตัวครับพี่น้องเนาะ หกเก้า แปดเก้าครับ เอาอาจารย์มะยมแดงไม่มีสามกับหมู
บ่อาจารย์นี่เพิ่นบ่ค่อยไปนำหมู่เดะเฒ่า
ครับ
เพิ่นสิไปสายเดี่ยวของอาจารย์เดะ
ระวังอาจจะเป็นสูตรประกบด้วยครับผม
อืม
สามแปดนี่สิ เอา พี่ลุงตะวันครับผมครับ สำหรับเด่นงวดนี้กับเช่นเคยครับพี่น้องเนาะสองสี่หกแปดครับ เน้นไปที่สองกับสี่ ชุดสองตัวบนล่าง สองศูนย์สี่ศูนย์ สองหนึ่งสี่หนึ่งสามศูนย์ สองสองสี่สาม สองสามและสี่สี่ครับผมเพื่อนจะเน้นที่เลขเบิ้ลสองสองสี่สาม สองสามแล้วก็สี่สี่ครับ สามตัว สามสี่สาม สามสี่สี่ครับ เอาแต้มสองตัวบนนะครับผมลองไปพิจารณาเบิ้ง สามสี่ห้าหกเจ็ดแปดครับมหันเข้าหนึ่งครับ
เฒ่า เดินมาดีๆ
เดินมาดีๆครับพี่น้องเนาะ
พ่อน้ำเชี่ยเอาไปประกบกับเลขวิ่งที่ แม่นแม่นหลุด
หลุด
ค่ะ
เพิ่นบ่มีศูนย์
เบิ่งค่ะท่านผู้ชมบัดนี้ งวดนี้เพิ่นคือสิบ่หลุดซ้ำดอกค่ะ
แม่น
สองสี่หกแปดแม่ลุงตะวันนี่ บัดนี้ ก็สิเอามาเทียบเท่า เพิ่นชนพอจอยสี่กับแปด ซึ่งงวดนี้สามเป็นสูตรที่ดังแม่นบ่
ครับ
ค่ะก็เลยได้สามสี่สามแปดนี่เด้สามสี่สามแปดนี่นะ
แม่นมีความเป็นไปได้
ค่ะ เอาฝ้าวเก็บกันค่ะท่านผู้ชม
ครับ
เดี๋ยว
<laughs>
<laughs> ตามนั้นคือ เอฟ ซี มันเข้าใจค่ะ
แม่น จอบเอา
ค่ะ
ตำลาวเซียนหนองคายได้ครับผม
ค่ะ
งวดนี้จะมาไหมครับผมครับ
โอ้ยเพิ่นไปนำหมู่อยู่ตัวหมดนี่แม่
สามกับห้าครับพี่น้องเนาะ
เออ
หยอดน้ำแน่ครับผม
อืม
เน้นไปที่สาม สามหนึ่งสามศูนย์สามเก้าห้าหนึ่งห้าศูนย์ห้าเก้าครับ เน้นสามหนึ่งสามเก้าและห้าหนึ่งครับเซียนหนองคาย
<laughs> มึงเพิ่นไปนำหมู่หมดนี่จะเป็นไงนะว่าเชื่อน้องค่ะ
เอา พ่อใจเด็ดครับผมก็มาเชื่อได้นำเสนอแนวทางรัฐบาลไทยได้ครับผมวันนี้บอกในคลิปเพิ่นว่าเพิ่นมีเลข อ่าตำเล่าเขามาหางวดแล้ว เด่นบนล่างงวดนี้สามกับสองเน้นสามครับ สองตัวบนล่างสามเจ็ด สามแปด สามเก้า สามศูนย์ สามหนึ่ง เน้นสามเก้าเด้อครับผม พ่อใจเด็ดหรือว่าอาจารย์ใจเด็ดครับผม นี่นะครับ พ่อชนินครับผมว่าหันเข้าเด่นหนึ่งเด้อครับผม งวดนี้ สามกับสี่ครับพี่น้องเนาะครับ สองตัวบนล่างสามศูนย์ สามหก สามห้า สามเจ็ด สี่ศูนย์ สี่หก สี่ห้า สี่เจ็ด เน้นเน้นสามหกและสี่หกครับผม พ่อชนิน
เอาค่ะท่านผู้ชมมื้อนี้น้ำเชี่ยจะไป อัดคลิปแม่สายพิน
ครับ
ค่ะเพราะว่า เลขความฝันแม่ เอฟ ซี เพิ่นถือ เอฟ ซี นี่เก่งอีหลีเด้อเฒ่า
แม่น เพิ่นก็สังเกต
อันนี้เป็นเลขไทยที่ค่ะท่านผู้ชม เพิ่นอาจจะสังเกตดอกเพิ่นไปซื้อขามโค้งไหมคะ นี่ค่ะเพิ่นได้ เพิ่นได้หกเจ็ดค่ะจักงวดใดบ่ค่ะท่านผู้ชมนี่แต่ว่าอัน
แม่น
น้ำเชี่ยว ฝาก เอฟ ซี เพราะว่ามื้อนี้น้ำเชี่ยวจะไปอัดแม่นะ
ครับ
ค่ะไปอัดแม่
ก็นานี้น่าจะมีอีกตัวหนึ่งได้หาหนึ่งนี่แหละ
เออแม่นอยู่หาหนึ่ง
หาหนึ่งก็ได้อีกเพิ่นก็ฝันคือกัน
อืม หาหนึ่งหาหนึ่งเราก็มาสามตัวนี่เนาะเฒ่า
แม่น
เราก็มาสี่ศูนย์
ครับ
ค่ะ ของแม่สายพินเพิ่นเป็นเลขหวยไทยแต่ว่า เอฟ ซี ไปตามหวย ข้ามโขง
ครับ
มื้อนี้น้ำเชี่ยจะไปอัดแม่เด้อค่ะอยู่กับน้ำเชี่ยเด้อค่ะ
ครับผม
ค่ะ แจ้งให้ เอฟ ซี เพิ่นรู้นะเพิ่นเพิ่นอยากได้เลขฝันแม่สายพินค่ะ
ครับ เอาครับพี่น้องครับผมครับ หลายท่านสงสัยว่าต้นหยังครับผม มะขามเทศด่างเด้อครับผมมะขามเทศด่างครับ บ่บ่สูงครับพี่น้องเนาะแปลกอยู่ครับหมองอื่นสิเป็นสูงสูงครับ เอานี่แหละครับผมตำลาวรวมเซียน ชุดที่สองครับพี่น้องเนาะชุดที่สอง พิจารณาเบิ่งไปน้ำกันครับ ท้ายคลิปนี้น้ำเชียร์พารวยกะขออวยพรให้พี่น้อง เอฟ ซี โชคดีเด้อครับผมมีโชคมีลาภไปน้ำกันกับแนวทางตำลาวครับ ก็มีวิเคราะห์ แนวทางตัวเลขไปในตัวน้ำเด้อครับพี่น้อง เอฟ ซี ก็ลองพิจารณาเบิ่งครับ ก็อย่าลืมครับผมตั้งแต่ต่องวดที่ปล่อยไปบ่ว่าจะเป็นพ่อลาดพร้าวเด่นเดินดีก้าวมาเชียร์แล้วก็พี่ประกายสูตรน้ำเชียร์ครับผม แล้วก็มีพ่อไพบูลย์ครับพี่น้องเนาะรวมไปถึงแนวทาง อีกหลายๆอาจารย์ครับผมที่ได้นำเสนอให้พี่น้องที่ ก็ลองเบิ่งครับเพื่อเป็นโชคเป็นลาภเด้อครับผม ครับกับแนวทางตำลาว ชุดเด็ดครับพี่น้องเนาะ เอาถ่ายคลิปนี้ น้ำเชียร์พารวยกะขออวยพรให้พี่น้องที่โชคดีถูกหวยเรื่องเงินไปน้ำกัน ตำลาวสองทุ่มครึ่ง ครับครึ่งห้ากันยายนหกสิบแปดสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ